วิธีการปอกเปลือกกุ้งนะมีหลายวิธีมากๆเลย แต่วันนี้จะเอาอีกหนึ่งวิธีมาฝากเพื่อนๆค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบ จะได้วิธีการปอกเปลือกกุ้งที่ง่ายแบบสุดๆค่ะ ไปดูวิธีการปอกกันเลยค่ะ เริ่มด้วย วันนี้จะได้ไซส์กุ้งเป็นไซส์เล็กนิดนึงนะคะ ให้เรานับช่องตรงหัวกุ้งนะคะ นับไปเลยร่องที่หนึ่งร่องที่สองร่องที่สามนะ เพราะร่องที่สามเนี่ยเราจะใช้นิ้วจิกลงไปตรงเปลือกกุ้งเลยค่ะ จากนั้นก็ดันเปลือกกุ้งลงมาค่ะ ลงมาให้ถึงหางของกุ้งเลย ถ้ากุ้งไซส์เล็กก็จะจิกแล้วก็เอามือสอดลงไปได้ยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันเล็ก แต่ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่จะสอดลงไปได้ง่ายแล้วก็ดึงออกมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็กลับมาอีกด้านหนึ่งเปลือกที่เหลืออยู่ให้เราดึงออกได้เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือกุ้งที่ไม่ได้เอาหัวออกนะ อ่ะมาดูอย่างที่สอง อย่างแรกเมื่อกี้ อย่างที่สองก็คือตัดหัวกุ้งออกไป แล้วก็นับร่องเหมือนเดิม พอได้ถึงร่องที่สามก็เอานิ้วจิกลงมา แล้วก็ดึงเปลือกออกมาให้ถึงหางเลยค่ะ ก็จะได้กุ้งที่สวยๆปอกออกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกหนึ่งตัวค่ะ หยิบกุ้งมา จากนั้นก็เอากรรไกรตัดในส่วนของหัวออกไป แล้วก็นับร่องนะ ร่องที่หนึ่ง ร่องที่สอง แล้วก็ร่องที่สาม เมื่อกี้นับไปแล้วนะ ให้จำไว้ค่ะ ร่องหนึ่ง ร่องสอง ร่องที่สาม แล้วก็เอานิ้วจิกลงไปเลย แล้วก็ดึงเปลือกออกมาค่ะ ให้ถึงหางของกุ้งเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วก็ดูวิธีการสอนปอกเปลือกกุ้ง เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไหมคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ